เอาละครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ อยู่ผม Idiot TV เหมือนเดิม ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาดู replay กัน สอง replay หลังจากที่เพิ่งลงคลิปไปว่าการลง rank เนี่ยทุกคนต้องรู้หน้าที่ของตัวเองดูจาก comp แล้วรู้หน้าที่ของตัวเองนะ วันนี้ผมก็มาเจอกับตัวเลย กับคนที่ไม่รู้หน้าที่ของตัวเองนะ แล้วก็เอาตรงๆนะ ยศเขาก็คือ rank เขาคือไพ่ตาย ก็เพราะเหตุผลอย่างเงี้ยแหละครับเขาถึงอยู่ได้แค่ไพ่ตาย แล้วก็เป็นตำแหน่ง SG เดี๋ยวผมจะให้เปรียบเทียบสองวิดีโอ เพราะวันนี้ผมเล่น SG ด้วย แล้วก็เล่นอีกตัวหนึ่งด้วย เดี๋ยวมาดู replay ที่ผมอ่ะที่เขาเล่นก่อนดีกว่า เอาที่ผมเล่นก่อนดีกว่า อ่า ไหนวะ โอเค อันนี้ครับผมเป็น replay ที่ผมเล่นนะ อุ้ยไม่โหลด โอ้ เกมค้างปะเนี่ย โอเคมาละ ก็ฝั่งผมก็มีเซนโด แล้วก็มิยามาสึ คือเซนโดอย่างเงี้ย comp อย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วครับว่าเซนโดเล่นเยอะ ถูกไหมมิยามาสึเล่นน้อย เราจะเล่นก็ต่อเมื่อ เราว่างจริงๆ แล้วเดี๋ยวมาดูผมเล่นกันเกมนี้ คลิปนี้เดี๋ยวจะไม่มีพงไม่มี pause อะไรมากนะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเพราะมีสอง replay เนาะ ก็มาดูกัน เนี่ยผมเล่นปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเยอะครับ หน้าที่เราคือดึงตัวประกบออกมา คือถามว่าดึงตัวประกบออกมา มันช่วยอะไรต่อให้มันเป็นมิซึอิก็จริงครับผม แต่ถ้าเกิดที่เราดึงออกมาเนี่ย อย่างน้อยเซนโดมันก็เหลือแค่หนึ่งหนึ่งอะครับ พอมันเหลือหนึ่งหนึ่งอะเขาก็เลือกที่จะเล่นได้ อันนี้ก็เป็นอะไรเนี่ย หน้าที่เราคือตัวเก็บบอล ผมก็ไม่เล่นนะ ผมก็ไม่ยิง ถ้าเป็นบางคนอาจจะยิงไปแล้วเนี่ย อ่ะเขาเข้าไปปุ๊บ เนี่ยผมไม่ได้เข้าจะไป rebound นะ ผมวิ่งตามมิซึอิไป คือผมจะตามมิซึอิครับผม เพราะว่าเราอย่างที่เคยบอกว่าเวลาปิด SG อ่ะอย่าเข้าไป rebound ต่อให้ผมไม่ให้มิยามาสึตัวมัน rebound ไม่ได้อยู่แล้ว ผมก็จะไม่ rebound นะ อันนี้ลูกนี้ intercept ได้ เห็นไหมได้มานำสี่แต้มแล้วผมยังไม่ลองยิงสักลูกเลยเนี่ย อ่ะผมรอเก็บบอล อ่ะยังไม่ลองยิงครับ เพราะว่าเราไม่ใช่หน้าที่เราอะเนี่ย ได้บอลมาผมก็ส่ง ได้บอลมาผมก็ส่ง คือเกมนั้นมันจะไม่มีอะไรมาก ไม่ใช่เกมที่ผมโชว์เทพโชว์อะไรเลย แค่เป็นเกมที่ผมรู้หน้าที่ว่าผมควรจะทำอะไรเว้ย อ่ะ เก็บบอล เนี่ย ไม่ยิง นี่นำหกแต้มแล้วนะ เนี่ยนำแปดแต้มด้วย หกแต้มไปแล้วแล้วผมยังไม่ยิงเลย คือเวลาเจอห้องที่เล่นกันเป็นๆมันก็จะสนุกครับ อันนี้ผมก็มาช่วยซ้อน อันนี้คือแล้วแต่ step นะว่าใครจะมาช่วยซ้อนได้แบบซ้อนแล้วไม่หลุด คือผมจะเก็บ speed ไว้เพราะมิซึอิคือเราต้องเข้าใจตัวละครมิซึอิมันไม่มีท่าที่ชูตไวครับผมผมก็ซ้อนได้แล้วผมกลับมาปิดมิซึอิทันเนี่ยอย่างเงี้ยผมก็ไม่ยิง ให้เซนโดเล่นครับ เนี่ยก็ให้เซนโดเล่นไป เห็นปะสิบแต้มแนะนำแปดแต้มจริงๆเป็น SG คนอื่นอาจจะยิงไปแล้วก็ได้ แต่คือถ้าอยากชนะอยากเล่นให้สนุกครับ ก็ไม่ต้องยิงครับ เล่นเล่นให้รู้หน้าที่อ่ะ อย่างลูกนี้ก็ผมเข้าไปรบกวนไม่ทัน ถ้ารบกวนรุนแรงนิดนึงอาจจะไม่ลง เนี่ยอย่างลูกเนี้ยผมยิงเพราะอะไร มิซี่ล้มฟุกุดะอยู่อีกทางหนึ่ง ก็เลยยิง เนี่ยถ้าเกิดมันไม่โล่งจริงๆก็ไม่ต้องยิง ก็อย่างที่ผมบอกว่าคือมิยามาเสือมันมี stack คือเหมือนถ้ายิงเขียวลูกแรกแล้วมันจะต้องตบอ่ะมันมันมีโอกาสยิงลงเยอะอ่ะลูกต่อไปผมบอกเลยผมก็เลยลองยิงเพราะผมคิดว่ามันน่าจะลงโอกาสลงมันสูงแต่ถ้าจำไม่ผิดอ่ะไม่ลง นะไม่ลงแล้วเสีย rebound หรือเปล่าไม่แน่ใจครับอ่าลูกนี้ไม่เสีย rebound นะถือว่ายังยังได้กำไรอยู่ นะผมก็ส่งไปให้เซนโดเล่นต่อ เก็บ rebound ได้อะ เนี่ยผมก็ยังไม่ยิง ให้เซนโดเล่นไปก่อนเนี่ยผมก็รอมารอเก็บบอลที่เซนโดยิงเนี่ยต่อให้ถ้าเขาโดนตบผมก็เก็บได้ลูกมือนะเพราะโดนตบกันสองคน เนี่ยไม่เห็นต้องยิงเลย SG อ่ะ ยิงแค่แบบลูกที่มันยิงได้อ่ะ เนี่ยผมก็เข้ามาซ้อนเนี่ยแล้วผมก็วิ่งกลับมาเห็นปะวิ่งทัน เนี่ย คือเราต้องดูว่าเราควรจะซ้อนหรือไม่ควรซ้อนเนี่ยไม่ rebound แค่วิ่งตามมิสี่มาเรื่อยๆมาช่วยกวนๆใต้แป้นอ่ะเนี่ยนำสิบเอ็ดแต้มอ่ะผมเพิ่งยิงไปแค่สองลูกเองอ่ะ ยิงบอลออกจากมือผมไปแค่สองลูกเอง ลูกนี้มิสึยิงไม่น่าลงมั้งแต่อาฮานาก็น่ายังจะ tip in เข้าไปได้ครับ ลูกนี้ลองอีกลูกหนึ่งนะเพราะยิงไม่ลงไปแล้วโอ้โหลูกนี้คือแบบ คิดว่าน่าจะลงแล้วเพราะยิงไม่ลงไปแล้วนะแล้วก็มี ultimate ด้วยแล้วก็เสียดายครับ ลูกนี้บอลไม่ถึงแป้นด้วยไม่รู้มิสึใส่หลุดรบกวนมาเปล่านะไหนๆก็ขอไปดูหน่อยนะ ไม่ใช่ด้วย แล้วก็ส่งให้เซนโดเล่นเหมือนเดิมครับเห็นไหมจะสังเกตว่าเกมนี้ผมไม่ได้ทำอะไรเลยแค่ส่งดึงตัวประกบเซนโดเป็นคนเล่นถ้าเซนโดถ้าสมมติในกรณีที่แบบเราส่งแล้วเซนโดมันเล่นไม่ได้จริงๆอ่ะเรานี้ก็เราค่อยโทษเซนโดว่าเป็นความผิดเซนโดเว้ยไม่ใช่ความผิดเราเพราะเราทำดีที่สุดแล้วเราทำหน้าที่ของเรา comp นี้มิยามาสึไม่ใช่ตัวปล่อยหลักครับเซนโดเป็นตัวปล่อยหลัก เนี่ยอันนี้ก็สูสีขึ้นมานิดนึงละ พอมิซึอิ ไอ้นั่นมาละ ได้ ulti มาละมีโอกาสตามทันนะเพราะมันนำแค่แบบกี่แต้มเองอะกี่แต้มวะ แค่แปดแต้มเอง ลูกนี้รบกวนไม่น่าลงอะเอ้ยหาว <laughs> คืออัดเสร็จก็ไอ้เล่นเสร็จก็มาอัดเลยเพราะว่ามันเป็นสองเกมต่อกันพอดีแล้วก็เนี่ยส่งไปเรื่อยเซนโดเล่น เนี่ยไม่โดด rebound แค่รอเฉยๆเผื่อบอลมันตกพื้นหรืออะไรครับ แล้วเราก็ค่อยมาเผื่อเราเก็บได้อะ ลูกนี้ก็ ultimate ไปนะ จุนรีบหมับไปหน่อย รีบรีบไม่หน่อยอ่ะรีบไปเยอะเอาแล้วตึงแล้วจะพลิกแล้วสี่แต้มนะตรงนี้ผมเลยตัดสินใจลองยิงดูอีกรอบหนึ่งนะ เพราะว่าผมยิงไม่ลงหลายรอบแล้วก็ลงไป คือมันเล่นได้เว้ยแต่มันไม่ต้องเล่นบ่อยเห็นไหมเกมนี้ผมปล่อยบอลออกจากมือไม่กี่ลูกเองอะ ลูกนี้ลองตบดู ลง ก็เมื่อกี้นี่เห็นไหมที่ฟูคุดะบอกว่า pass the ball quick อ่าลูกนี้ก็ล้มผมก็ยิง ก็นั่นก็คือมันจะเป็นท่าที่มันจะกระโดดเข้าป้อมเข้าไอ้เข้าแป้นอะพูดผิดเข้าป้อมเฉยเล่นโปเกมอนมากไปหน่อย เข้าแป้นแล้วก็เป็นดันนะ น่าจะใช่นะถ้าผมจำไม่ผิดอะเพราะเสียงมันจะเปลี่ยน เนี่ยเอาจริงเกมนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ จบเลยก็ได้
You want to beat me, then you'd better practice.
เนี่ย performance ก็ประมาณนั้นสุดท้ายผมก็เก็บ win ไปได้ชิวๆเดี๋ยวมาดูอีกเกมหนึ่งกัน ที่ ผมบอกว่าเขาไม่รู้หน้าที่อ่ะ เนี่ยไพ่ตาย เดี๋ยวเราก็ไปถึงจังหวะที่จะใกล้ๆถึงเลยดีกว่า คือเกมนี้ผมเล่นอ่ะแทบไม่โดนตบเลยครับ ผมพยายามเล่นแบบใจเย็นๆไม่ค่อยปล่อย เพราะผมรู้ว่าเพื่อนอ่ะอาจจะไม่ใช่ main center เพราะว่า เนี่ยที่ผมรู้เพราะว่าเนี่ย กูยืนข้างหน้า <laughs> กูเป็นฟุกุดะกูยืนข้างหน้าแต่แต่อย่างว่า rune rebound กับ rune jump ผมมันเยอะไง ผมเลยมีโอกาสยิงข้างหน้า ถ้าเกิดเขา rune ไม่สามร้อยอ่ะ rune ผมสามร้อยสิบไง ผมก็ยืนข้างหน้า อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวดูไปอันนี้ไม่มีอะไร
Did you think you could block me anytime?
นำเยอะด้วย เนี่ยผมก็นับ stack เล่นของผมไปเรื่อยๆอ่ะฟุกุดะ เล่นขำๆไป ชิวๆ ไม่มีอะไร อ่าโดนตบ เก็บ อ๋อ ถ้าจำไม่ผิดจะมีโดนตบลูกเลสองสามลูกมั้ง นะ เล่นไปเรื่อยครับ
Come on, come on.
เกมก็ปกติ อันนี้ผัดกันทำไปผัดกันทำมา
All right, good job.
นี่อ่ะผม rebound ได้
Okay, keep 'em coming.
ยิงลงไปครับซ้ำ
More. Did you think you could block me anytime?
นี่
This is
นำสี่คะแนนละแบบชิวๆ เกมนี้น่าจะชนะแล้วใช่ปะมีมิซึอิด้วย อย่างลูกนี้โอดะลงได้ไงก็ไม่รู้แม่งไม่ได้ลูก stack ด้วย มีมิซึอิด้วยแบบนำสี่คะแนนแล้วอะแล้วเป็นมิซึอิอีกอะโอ้โหน่า ตอนแรกเล่นก็คือแบบ ไม่น่าแพ้ละ
Until it's over.
อ่ะ นี่เก็บได้อีกลูกหนึ่งด้วย แทนที่จะนำหกคะแนน โอเค ลูกเนี้ยไม่โดนตบไม่เป็นไร ไปสามคนแล้วนะ ดึงไปสามคนแล้วนะ กูอย่างโล่ง ไม่เป็นไร เก็บ rebound ได้ เอาใหม่ นี่สามคนนะ สามคน โดน แล้วใครเก็บอ่ะ
Number one
แล้วฮานาไปยืนสกรีนเพื่ออะไรอ่ะ
guard of Kanagawa.
ไม่เป็นไร ยังนำอยู่ สองคะแนน นะ รีบเล่นจังอ่ะเขาประกบนี่แล้วกู alley-oop ด้วย super alley-oop ชูมือ โดนตบ เก็บไม่ได้ sorry my bad อ่ะไม่เป็นไร เก็บได้เรายังนำอยู่ถ้าเกิดเราทำแต้มได้
You can call me the god of victory from now on.
อ่ะอันนี้น่าจะทำได้ผมใช้ ultimate
This is the real me. More. Hmm. Come on, come on.
นี่สองตัว มิซี่มิมิยังหนีเดินไปแล้วปุ๊บหลังจากนี้ผมไม่เล่นละมาไม่กันด้วยโดนตบแล้วไม่กันด้วย
You think you could block me anytime?
ยังยังอีกนะเมื่อกี้นี้ที่ยิงอ่ะทุกลูกที่ยิงอ่ะเห็นไหมกูอยู่คนเดียวไอ้เฮียแม่งอยู่ตรงนี้สามคน เห็นปะ
Okay, keep 'em coming.
เนี่ยเราเพิ่งจะมาส่ง
This is the real me.
ทั้งทั้งที่นำอยู่ สี่แต้มมีโอกาสที่จะขึ้นหกแต้มตอนตัดเกมเข้าไปได้ แล้วหลังจากนั้นผมก็ไม่เล่นละผมก็เอาหาอะไรมาเสียบคีย์บอร์ดแล้วผมก็ไปนู่นละผมก็ไปเข้าห้องน้ำไปหาอะไรหยิบขึ้นมากินไปทำอะไรนู่นนี่นั่นละคือคือตอนนี้มันแพ้แล้วเว้ยแล้วถ้าเกิดใครมาดูบอกเฮ้ยมึงถอดใจง่ายจังวะไอ้เหี้ยมึงแม่งโยนเกมอ่ะถามหน่อยนะเว้ยว่ามันเล่นไปทำไมเล่นไปนะที่เกมแรกมันจะชนะสบายๆอยู่แล้วคือจุดประสงค์ในการที่ผมมาเล่น Slam Dunk ในตอนนี้คือผมจะเล่นแบบให้มันผ่อนคลายอ่ะไม่จำเป็นที่จะต้องเม้มอ่ะแล้วคือไอ้ตาเนี้ยคือถ้าเกิดตาไหนที่มันแพ้แบบเราทำเต็มที่แล้วแล้วมันแพ้อ่ะมันไม่ใช่เว้ยมันผมจะไม่เครียดอะไรเลยผมจะไม่เคยว่าเลยเว้ยถ้าเกิดเราทำเต็มที่แล้วอ่ะรู้ว่าแบบคนเล่นมันไม่โง่ทุกครั้งที่ผมจะบอกอยู่เสมอว่าเวลาผมเล่นอ่ะผมก็รู้ว่าคนที่อยู่ในทีมเราเขาพยายามแล้วแต่แล้วเขาก็เล่นแบบตั้งใจเล่นแล้วดูอันนี้ดิอันนี้คือเล่นแบบไม่สนอะไรเลยอันนี้คือสาเหตุนะที่ SG แล้วจะอยู่ได้แค่ไพ่ตายอันนี้ก็โอเคเดี๋ยวผมรีบกอให้มันจบดีกว่าแล้วผมก็เดี๋ยวมาดูสกอร์จบเกมหลังจากนี้ผมก็ไม่ต้องกอก็ได้เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกคือก็ไม่เล่นแล้วอะเพราะไม่ไหวแล้วคือมันจะไปมันจะไปชนะอะไรอะนี่สกอร์คือสกอร์นี้จำไม่ผิดนี่ไม่มีอะไรเลยนอกจากแปด assist แล้วแปด assist ที่ทำได้คือผมก็เป็นคนทำให้เกมการอะไรก็ไม่ได้เก็บบอลยังเก็บไม่ได้เลยขนาดเพื่อนโดนตบด้วยอ๋อไม่ใช่ลืมไปตัวเองอะโดนตบคนอื่นไม่ได้ตบโดนตบเลยตัวเองโดนตบคนเดียวก็เลยเก็บบอลไม่ได้อ่ะแล้วอย่างเงี้ยจะให้เล่นไปทำไมจากที่เห็นใน replay เมื่อกี้นี้ผมทำเต็มที่ละคือเข้าใจว่าไอ้ที่เขาไม่ใช่ main center กูไม่ว่าอะไรกูก็เก็บ rebound ให้สามลูกทั้งที่แม่งมี center สองคนกูยังเก็บได้ทั้งสามลูกทำแต้มให้อีกสิบสี่ นำอยู่สี่แต้มมีโอกาสขึ้นนำหกแต้มแล้วเอาไปยิงยิงไม่ลงไม่เป็นไรเก็บ rebound ได้แทนที่จะตั้งค่อยๆตั้งกันใหม่อันนี้ก็คืออย่างที่บอกในคลิปก่อนหน้านี้แม่งได้บอลไปจะต้องยิงเหรอ SG อ่ะไม่ใช่อ่ะอย่างดูเกมที่แพ้ผมก็มีเนี่ยอย่างเกมนี้แพ้แพ้แบบเล่นกันเต็มที่แล้วเพราะว่าลูกสุดท้ายโดน intercept เนี่ยโดน intercept ลูกเดียวเลย ลูกสุดท้ายที่จะแบบตอนแรกแต้มมันเขย่งมันเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบสองแล้วลูกสุดท้ายโดน intercept คือเกมนี้แพ้ก็ไม่มีใครว่าอะไรไม่มีใครนู่นนี่นั่นอะไรกันเว้ยเพราะในเกมอะเห็นว่าแบบมันทำกันเต็มที่แล้วเว้ย แต่คืออันนี้มันไม่ใช่เห็นปะ คืออย่างที่เห็นนะปะเอาบอลไปทิ้งหกคะแนนอะแปดคะแนนด้วยซ้ำแล้วอันนี้คือทำยังไง แล้วมาบ่นว่าเล่น SG แม่งโดน report อย่างเดียวเลยอันนี้อันนี้น่า report เปล่า แล้วลด rank ให้อยู่แค่ไพ่ตายเนี่ยดูผมเล่น SG ดิตาเนี้ยผมไม่เห็นโดนตบสักลูกเลยอะ ผมยิงแค่เท่าที่ผมจำเป็นอะแล้วบอกว่าเอ้ยมึงไม่ใช่ main SG มึงก็พูดได้หรือเปล่าไม่ไม่ใช่นะผมว่าผมก็เล่นได้หมดทุกตำแหน่งนะ อ่ะแล้วคือผมก็ report ไปแล้วยังมีหน้าเนี่ยผมก็ report ไปติดอยู่แล้วเนี่ย ยังไงก็ติด เพราะว่าเล่นแบบเนี้ย ยังไงก็ report ติด แล้วเดี๋ยวไปดู ผมก็ไปดู rank อ๋อ ไหนนะฟูสไมล์ ไพ่ตายสามเล่นมา สองพัน กว่าเกมไม่แปลกใจครับเล่นมิสี่มาเจ็ดร้อยกว่าเกม อันนี้ไม่ได้อยากจะอะไรนะแต่คือมันก็ต้องพูดตรงๆว่ามันไม่แปลกใจว่าทำไมมันมันถึงมันถึงได้มันถึงได้แค่นี้ เพราะว่าอยากจะยิงอย่างเดียวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อ ที่ควรจะดูอ่ะอันนี้คือเปรียบเทียบให้กันเห็นๆเลยว่าทำไม rank ถึงไม่ขึ้นแล้วคนที่มาบ่นผมอ่ะเชื่อว่าคนที่ไปบ่นในกลุ่มหลายๆคนน่ะที่บอกว่า rank ไม่ขึ้นสักทีเล่นแต่ SG เล่น SG แล้วแบบโดน report ผมเชื่อว่ามันจะต้องมีคนแบบนี้แน่นอนที่แบบเล่นแบบไม่ดูอะไรเลยแล้วแล้วก็บ่นว่าตัวเองโดน report ซึ่งเพื่อนร่วมทีมเขาเซ็งเว้ยที่เจอแบบเนี้ยทั้งที่แบบเพื่อนร่วมทีมพยายามทำทุกอย่างแล้วแต่แบบคุณเอาบอลไปทิ้งคุณโดนดึงไปสามตัวคุณบอกว่ามิซึอิแม่งไม่มีท่าจ่ายแต่คือแม่งปิดคุณชิดขนาดนั้นน่ะยังไงคุณจ่ายมามันก็หลุดเว้ย หรือหรือไม่ก็ค่อยๆหาช่องก็ได้ไม่ต้องรีบเล่นน่ะ แล้วคุณก็ไม่บ่นแต่ผมก็ยังเชื่อนะว่าคนที่เล่นดีๆแล้วอยู่ใน rank น้อยๆแล้วเจอเพื่อนร่วมทีมไม่ดีอ่ะขึ้นไม่ได้มันก็มีแต่ผมเชื่อว่าคนที่มันเล่นไม่ดีอ่ะ แล้วขึ้นไม่ได้ก็มีเพราะผม รอบเนี้ยผมเล่นโซโล่มาเยอะมากเลยอ่ะดูวันนี้ผมเล่นไปประมาณ เจ็ดแปด เกมสิบเกม quest เนี้ยผมยังไม่เสร็จเลยเพราะผมไม่ได้เล่นกับทีม ผมกดโซโล่มายาวเลยดูดิ เนี่ยเนี่ยโซโล่ยาวฟุกุดะลูคาวาฟุกุดะลูคาวาคือเล่นลูคาวาเพราะว่าไอ้เหี้ยแบบตาวันไหนกูแบบแตกเยอะๆแล้วอะเนี่ยแตกมาสองตาติดละลูคาวาก่อนเพิ่มเก็บ win rate เก็บเก็บให้ดาวขึ้นมาคืนก่อนคือผมเชื่อว่าถ้าเกิดคุณเล่นดีจริงๆอะยังไงมันก็ชนะได้เว้ยต่อให้มันอาจจะทุลักทุเลหน่อยยังไงมันก็ชนะได้ถ้าเกิดคุณเข้าใจเกมอ่ะเพราะเกมนี้มันต้องใช้ความเข้าใจสูงแล้วก็ฝีมือด้วยนะก็ฝากไว้แล้วกันอันนี้เห็นได้ชัดเลยเปรียบเทียบชัดเลยว่า SG ที่เล่นเป็นกับ SG ที่เล่นไม่เป็นอ่ะเป็นยังไง SG ไม่จำเป็นต้องทำแต้มเยอะตาหนึ่งสิบแต้มยี่สิบแต้มไม่ใช่ครับผม SG มันมีประโยชน์มากกว่านั้น คุณดึงตัวประกบก็ได้ ยิ่งมิซึอินะ เล่นคู่กับฟุคุดะนะ มีประโยชน์โคตรๆฟุคุดะโดนตบมิซึอิเก็บ ฟุคุดะโดนตบมิซึอิเก็บ มิซึอิแม่งเก็บบอลดีจะตาย แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้ยังไงให้เป็น ทุกตัวมีประโยชน์หมด หรือแม้กระทั่งจิน จินก็มีประโยชน์ ในเกมรับอาจจะกากหน่อย แต่เกมบุกเนี่ย เวลามีจินอ่ะคุณต้องทำให้ได้ ทำให้ได้ก็เพราะว่าจินอ่ะมันเป็นตัวที่ดึงตัวประกบดีมาก เพราะว่าจินมันมีท่าชุดไว ถ้าปล่อยนิดเดียวโล่ง อย่างมิยามาสึเงี้ยก็เหมือนกัน เกมรับดีหน่อย แต่เกมบุกเนี่ยอาจจะไม่เด่นเท่าจินหรือมิซึอิถ้าเกิดเทียบกันในเรื่องแบบความแพรวๆ แต่ทุกตัวมันก็มีข้อดีในด้านของ SG มันก็ต้องแบบดึงตัวประกบได้ มันช่วยในด้านของเกมรุกให้เพื่อนอีกคนหนึ่งในข้างในที่อยู่ข้างในวงสองแต้มเล่นง่ายขึ้น เนาะ ก็ประมาณนี้เอามาให้เห็นถึงความแตกต่าง ว่าทำไม SG ที่แบบอยู่ rank แค่ไพ่ตายอย่างเงี้ยเขาถึงขึ้นมาไม่ได้ อันนี้คือถ้าเกิด ใครที่เล่นอยู่แบบนี้ผมบอกเลยนะ คุณลองปรับดู แล้วลองเล่นตำแหน่งอื่นดูที่ไม่ใช่ SG ผมบอกเลยเล่น SG มันไม่สนุกหรอกครับ คือไม่ได้อะไรนะ คือผมเล่น SG ผมยังไม่สนุกเลย เพราะว่าตัวมันป้องกันอ่อน ตบใครก็ไม่โดน ตบ rebound ก็ไม่ได้ เกมรุกก็โดนลุมอะไรอีกอย่างเงี้ยหลายอย่างลองเปลี่ยนดู แต่ถ้าคุณจะเล่น SG จริงๆ แบบกูจะเล่นแต่ SG ลองเล่นลองปรับดูครับ มองให้กว้างกว่าเดิมนิดนึง แล้วมันจะสนุกขึ้นนะ ยังไงแค่นี้ก็ไปละ นานละ สิบหก นาทีละ เจอกันไป